ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วทีมงานตัวดำเจ๊ผู้เสียภู งานตัวดำครับ วันนี้เราอยู่ถนนลาดแคเนาะ วันนี้หกล้อขวัญใจโคกน้อยครับมาบริการ อยู่อำเภอชนแดนครับ วันนี้มาเก็บงานให้เขาครับ ปล่อยข้าวครับได้สิบเอ็ดเกวียนครับไอ้รถหกล้ออยู่ในข้างในหนึ่งคันครับ อยู่หลังโรงเรียนลาดแคครับ นี่เรามารีวิวปล่อยข้าวเนาะ นี่ครับขวัญใจโคกน้อยบริการวันนี้ รถเราใช้ย้อยอยู่ครับยังไม่ทันสมัยปรับระดับกับเขาเนาะ เป็นรถแบบเดิมๆเลยครับ มาตัวเลยครับ วันนี้เราแหวกแนวเนาะมารีวิวปล่อยข้าวครับ นี่ครับ สี่เก้าปล่อยเสร็จครับประมาณ สามนาทีครับ เราใช้ท่อหน้าแปดครับปล่อยข้าว อันนี้บิ๊กสามเจ็ดครับ ทำยอยเหมือนกันครับ เราไปอยู่ที่ไหนเราก็มีแบบบริการรถเข็นให้พร้อมเลยครับ ปล่อยไวมากเลยครับหน้ากะหน้าแปดครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้บ่ายหนึ่งครับ เราก็เลยแบบเสร็จจอดกินข้าวกันครับ ก็อยู่ติดถนนดำเลยนะครับเนี่ย รถก็ทางเส้นนี้ไม่ค่อยมีรถเยอะครับ ถ้าชอบคลิปผมทีมงานตัวดำเจปูเสียปู ขอบคุณครับ